เรามาเปิดคลิปต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ชาร์จเต็มแล้ว มาลองอีกโหมดหนึ่งคือ โหมด normal นะครับ เราจะเปิดโหมด normal แล้วก็ปิด สัญญาณเซ็นเซอร์ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ลองบินดูนะครับ แล้วก็ไม่ถ่ายวิดีโอเลยรอบนี้ เฮ้ย ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายก็ไม่รู้เวลาเลย ทำไงดีอะทีเนี้ย เดี๋ยว เรานับเวลาเลยก็ได้ครับ ไม่เห็น เดี๋ยว เริ่มสองทุ่มดีกว่าเนาะ อีกหกนาทีนะครับ เดี๋ยวนับง่ายๆเลย ตอนนี้ หนึ่งทุ่มห้าสิบเก้านะครับ เราเปิดเครื่องเลย อ่ะ เปิดเครื่องเลยนะครับ เราจะพร้อมบินแล้ว สองทุ่มพอดี สองทุ่มสิบเอ็ดวินะครับ อ่ะ มาดูกันสิ กิมบอลกำลังหมุนฮะ โอเค โอเค สตาร์ทแล้ว โอเค ตอนนี้บินแล้วนะครับ เริ่มจับเวลานะครับ เราบินสองทุ่ม ตอนนี้ผมบินไปนะครับสองทุ่ม ผมไม่ถ่ายวิดีโอนะ ตอนนี้ผมไม่ถ่ายเลยนะครับวิดีโออ่ะ ผมก็ จะรอให้ <coughs> รอดูว่าถ้าผมไม่ถ่ายวิดีโอ จะตกอยู่ สามสิบสี่นาที เหมือนที่เขาบอกจริงไหมนะครับ นี่นะครับ ผมปิด ปิดเซ็นเซอร์ทุก อย่างไว้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ลองบินดูนะครับ อ่ะ แต่เวลา เวลาบอกว่า สามสิบสี่นาทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ หรือจะบินได้ สามสิบสี่นาที จริงๆนะครับ ลองมาดูกัน บินแบบไม่ถ่าย และเปิดโหมด normal นะครับ อันนี้แบบไม่ถ่ายนะครับ เราจะมาทำแบบถ่ายกันอีกหนึ่งคลิป ดูซิว่าแบบถ่ายกับแบบไม่ถ่าย มันจะ สามสิบสี่นาทีจริง หรือเปล่า มาดูกัน ตอนนี้ผ่านไป สิบสาม นาทีนะครับ ในนาฬิกาผมนะ แล้วก็รอบบินเขาบอกว่าเหลืออีกสิบสี่นาทีนะครับ ก็หนาวอยู่เหมือนกันครับ น้องบินตรงเนี้ย แรงกว่าพัดลมผมอีกอะดูดิ <laughs> ผมปิดพัดลมแล้วตอนเนี้ย โอ้โห หนาวเลยครับ ก็ สิบสี่นาทีนะครับ คงไม่ถึงแน่เลยครับ ตอนเนี้ยผมว่า นาฬิกาผมอ่ะ มันขึ้นว่า สิบสี่ นาทีนะ แล้วก็ในจออ่ะ มันบอกว่าเหลืออีก สิบสี่ นาที ก็ตกอยู่ สามสิบ อืม ถ้า สามสิบ ก็คงพอไหวนะ ยี่สิบแปด อีกหรือเปล่าเนี่ย นี่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ นี่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าผมถ่ายแล้วจะขนาดไหนเนี่ย ครับ รอกันต่อครับ คือผมจะเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้ทิ้งไว้นานๆก็ไม่ได้ครับ เหงา ไม่มีอะไรเล่นฮะนี่น้องจะลงจอดฮะ อุ้ยอุ้ย เรียบร้อย น้องเด้งแล้วฮะ น้องจะลงจอดนะฮะ เปิดกล้องไม่ทัน หยุดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่กี่นาทีเนี่ย ยี่สิบสอง นาทีนะครับ เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะฮะ เมื่อกี้ถือว่าให้พักนะ เมื่อกี้ถือว่าให้พักนะฮะ ขึ้นบินต่อครับ นะอยู่ตรงนั้นครับ ให้บินต่อฮะ เราจะดูซิว่า น้องจะได้กี่นาทีนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ นาทีได้ประมาณ สาม นาทีนะครับ อย่างน้อยก็เป็น ยี่สิบเจ็ด นาที เกือบสาม เกือบ สามสิบสอง ครับ แต่ก็ไม่ถึงอยู่ดีนะครับ นี่ขนาดไม่ใช่แบตเตอรี่พัดนะเนี่ย แสดงว่าแบตเตอรี่พัดก็จะอยู่แค่ สามสิบสอง นาทีนะครับ นี่ขนาดให้พักแล้วนะครับ นี่เตือนอีกแล้ว เมื่อกี้ยังงงอยู่เลยนะครับว่าน้อง หันชนได้ยังไงทั้งที่ควรจะลงจอดปกตินะครับ ไปดูซิว่า จะหันไปทางไหน เมื่อกี้ผมแค่เข้าไปดู การตั้งค่าสีภาพเฉยๆนะ หันมาแป๊บเดียวน้องชนแล้วอ่ะ ก็อยู่ระยะนี้ครับแต่สูงกว่าหน่อยนึง แบตเตอรี่อ่อนนะครับตอนนี้ ลงจอด จะลงจอดแล้วนะฮะ อ่าอันนี้ลงจอดเอง อันนี้ยังอยู่ที่เดิมนะ แต่ผมยังไม่กดโอเคนะครับ เพราะว่าผมจะอยู่ดูว่ากี่นาที แต่เมื่อกี้ผมงงอยู่นะครับว่ามันหันไปชนได้ยังไงครับทั้งทั้งที่เราไม่ได้ขยับอะไรเลยนะฮะ เริ่มสับสนกับน้องฮะตอนนี้ ผมก็ยังไม่จอดนะ ยี่สิบหกนาที หกนาที ไหวไหม จะล่วงหรือจะลิ่ง จะลงจอดแล้วน้องเริ่มไม่ไหวแล้ว ยี่สิบหกนาทีจะถึงยี่สิบเจ็ดไหม <coughs> อันนี้คือโหมด normal นะครับเดี๋ยวจะเหลืออีกโหมดหนึ่งคือโหมด ช้านะครับเคลื่อนไหวช้านะซ้ายสุด ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ จะได้อีกหนึ่งนาทีไหม มาดูกัน จะถึงยี่สิบแปดไหม มาดูกัน อันนี้คือไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยนะครับ ผมไม่ได้กดถ่ายเลยนะ เหมือนบินเล่นเฉยๆนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบแปดจะถึงหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันครับ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบห้า หก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ยี่สิบแปดนาทีแล้วครับ มาลุ้นกัน น้องก็ยังไม่ลงนะครับตอนนี้ น้องยังลงไม่ได้ แบตเตอรี่ในนี้เหลือศูนย์แล้วนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้องยังไม่ลงจอด ให้บินต่ำไว้เลย ยี่สิบแปดแล้วครับ จะถึงยี่สิบเก้าไหม มาดูกัน มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ สามสิบสองนาที ให้พักไปแล้วหนึ่งนาทีด้วยนะครับ เมื่อกี้ น้องชนต่อม งงอยู่ว่าชนยังไงนะฮะ ยี่สิบเก้านาทีแล้วครับ ยี่สิบเก้านาที น้องลงจอดเลยนะครับ นี่จอดเองด้วย หมดแล้วนะครับแบตเตอรี่ ได้แค่ยี่สิบเก้านาที normal ก็ยังไม่ถึงสามสิบสองนะครับ แต่ก็ใกล้เคียง แต่เมื่อกี้ยอมให้หนึ่งนาทีนะครับ เพราะว่าน้องบินชนเอง งงอยู่ ทั้งๆที่บินปกติไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราแค่เลื่อนไปดูหน้าจอ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะสีกำลังปรับสีภาพให้เป็นสีภาพยนตร์นะฮะ แล้วก็มันเตือนว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วมันจะลงจอดเอง มันนับถอยหลังนะ ผมยังไม่ได้ทันกดยกเลิกเลย เหลียวไปดูอีกทีชนกับประตูแล้วงงเลยครับ